สุพรรณด้วยเนาะโอ้ยเราเห็นแล้วเรา
เอาเลยบอก อ่าครับ
ชื่นใจจริงๆ
อ่านี่วัดอ่า
เพราะนานๆจะได้กราบเมียเนาะ
บ้านหนองบากนะครับเนาะ
มันหาโอกาสยากนะถ้าไม่ได้บวชเนี่ยเขินนะเนี่ย
อ่า ในบุญ ในบุญในงานฉลองเจดีย์นะครับ
ถ้าไม่ได้บวชเนี่ยเขินนะกราบเมียเนี่ย
อ่า บ้านวัดบ้านบากนะครับวัดบ้านหนองบาก
ต้องได้บุญนะเนาะ
นะครับ
มันขอขมาลาโทษกัน
ภายภายในงานนะครับฉลองเจดีย์นะครับ
ด้วยกายวัจกรรมวจีกรรมมโนกรรมเห็นไหมเขายังบอกอยู่
อ่าจักน้อยประมาณสักบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง
ด้วยการคิดก็ดีการพูดก็ดีการทำก็ดีที่มันหยาบคายต่อกันนั้น
สิบ อ่าแห่นาค นะครับแห่นาคอ้อมบ้านนะครับ อ่าคณะกองเหย้า
มันจะลดโทษลดอโหสิกรรมให้กัน
นะครับคณะกองเหย้ายังก็มาพร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ได้บุญได้บุญ
อ่า นาคก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับบรรยากาศภายในวัดนะครับเนาะ
อาจารย์สมบูรณ์กราบคราวนี้น้องบวชคราวนี้
บรรยากาศภายในวัดนะครับ บ้าน
จำไว้นะแม่ครูเด้อไม่กราบไม่ยอมนะหลวงพ่อต้องมาดูนะ
วัดบ้านหนองบากนะครับ อ่าตำบลกระจาย อ่าอำเภอปะติ๋วจังหวัดยโสธรของเฮานะครับ
พ่อต้องมาจัดให้ถ้าไม่กราบไม่ยอม
นี่ครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปแห่ กองเหย้ากันนะครับอ่า
มาดามมุก มาดามมุก ภรรยามาฟ้อนด้วยนะ มาดามมุกมาดามมุก มาดาม สุวรรณาก็ ไม่น้องสุวรรณาโอ้ มาดามสุวรรณา มาดามสุวรรณาลูกหลานบ้านหนองบาก มากับ สามีจากประเทศเยอรมันนะครับ หัวยามยามอยู่เลย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.